สวัสดีครับผมเคียวครับ
ผมนี่เจนฮะ
วันนี้เรามาอยู่กับ Pokemon TCG กันนะครับ ระหว่าง deck ผมนี่เลย
ใช่
มิไรดอน EX ครับ
อ๋อสายฟ้ามาตรฐานนะ
ใช่แล้ว
ส่วนผมนี่เลยฮะตัวใหม่นะ <coughs> น้องใหม่ B Queen EX นะ
อันนี้จากบล็อกของราชาเพิงการเนาะ
ใช่บล็อกล่าสุดเลย
น่าสนใจทีเดียวเขาทำอะไรได้ครับตัวนี้
ก็ท่าแรกนะ ฟีโรโมนฟื้นพลังรักษา60ให้1ตัวนะ ส่วนทีเด็ดเขาอะอยู่ที่ท่าที่2ฮะ
อืม
3พลังงาน Phantom Queen นะ200 damage แล้วก็โปเกมอนบน bench อีกฝั่งทุกตัวนะที่มีตัวนับ damage จะโดนวางด้วย3 damage
ถ้าต้องมีตัวนับ damage มาอยู่แล้ว
ใช่
โอเคอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าทำ damage บน bench นะแต่ว่าวางเลยวางตัวนับ
ก็คือมานาฟี่จะกันไม่ได้
ใช่มันฟรีกันไม่ได้
โอเคเรามาดูกัน
มาทอยหัวก่อนแล้วกัน
ทอยหัวเหรอ เราอยู่ผมทอยเอาหัวหรือก้อย
ผมเอาก้อยฮะ
ก้อยนะปุ๊บ เอาหัวครับ
เอาหัวนะ
ผมขอเริ่มก่อนนะ
โอเค
โอเคจบ <laughs> เย่แล้วสิ <laughs> เกลลงได้เนาะ
ผมก็ลงได้ฮะคำพูดผมมากกว่าแย่ละสี่เนี่ย
มันจะจบเลยไหม
ไม่รู้นะ อ่ะเอาเลย
อ่ะนี่ครับ Thunder EX ครับ
ผมนี่นะเชอริมโบฮะ
โชลิมโบ เข้าเทิร์นหมดครับจั่วครับ โอ้อย่างน้อย top deck ก็ดีนะครับ Nest Ball ครับค้นหาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบเนาะผมก็นี่เลยมิไรดอนนะครับ EX แล้วก็ความสามารถมิไรดอนครับ Tandem Unit นะครับค้นหาโปเกมอนสายฟ้าพื้นฐาน2ใบจากในสำรับลงที่ bench นะครับ เมลีฟกับ ไรโควีนะครับ โอเค
โอ้ ไฟฟ้าเต็มบอร์ดเลยได้ข่าวว่าเพิ่งขึ้นเป็นหัวหน้ายิมไฟฟ้าสินะ
ใช่ครับผมเคลมตำแหน่งโดยการสู้กับ deck ไฟฟ้าทุกใบในทุก deck ในยิมนี้นะครับตอนนี้
ในเขตเชียงรายนะ
ใช่ <laughs> โอเคครับผมติดพลังงานสายฟ้าหนึ่งใบให้ Thunder นะครับ Thunder ครับความสามารถนะครับ Bold Float นะครับถ้ามีพลังงานสายฟ้าติดอยู่ที่กับโปเกมอนเนี้ยจะหนีฟรี
อ๋อ
ผมหนีนะครับ แล้วก็เอาไรโควีขึ้นไปครับ ความสามารถไรโควีนะครับฝีเท้าเร็วนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับถ้าอยู่บนตำแหน่งต่อสู้จั่วหนึ่ง โอเค จากนั้นก็ผ่านทันกันแล้ว
<laughs> เข้าเดิมผมนะดอ ผม อ่ะเนสบอลฮะ มือผมค่อนข้างแย่แล้วเนี่ย อ่ะผมเลือกเป็นเพาชีตฮะ
<laughs> เผาชีสเหรอครับ
ใช่แล้ว จากนั้นผมติดพลังงานพืชหนึ่งใบให้พอชีตนะ
ครับ
แล้วก็นี่เลยฮะสลับเปลี่ยนโปเกมอนนะ
อืม
เอาขึ้นไป จริงๆผมไม่ค่อยอยากทำอย่างนี้นะแต่ว่า มือผมไม่ไหวจริงๆฮะ
ครับ
งานวิจัยฮะทิ้งคำสั่งของบอสคำสั่งของบอส
โอ้ my god มึงไม่ดีจริงนะเนี่ย
ใช่เป็นงานวิจัยแห่งความสูญเสียเลย ร่างทดลองเยอะมากเลย
โอเคจบมา7นะ
โอเค ไม่ผมไม่โอเค โอเคจั่ว7ใบนะ
ครับ
โอ้ นี่เลยฮะบัตรไปเทิร์น VIP
โอ้ก็มาละ
ใช่
ค้นหาการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน2ใบเนาะใช้ได้แค่
ใช่ลงได้เลย
turn แรกสุดของ turn เรา
แล้วก็ลงพื้นฐาน2ใบนะจากเด็กลงได้เลย
ครับ
แล้วก็นี่ฮะอีกใบหนึ่งโอ้เป็นไง
โอ้ โอ้ full board
เฮ้ยถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะ อ่ะผมเลือกเป็นมิซึฮานี่อีก2ใบนะ
นี่คือทำสวนพึ่งละ
ใช่นี่คือแบบรังผึ้งละ ผึ้งแตกรังละ โจมตีเลยฮะด้วยท่าของเขาชีตนะหมุนโซเซนะ ท่านี้คือจะทำ damage ใส่โปเกมอนทุกตัวนะ10 damage
ทุกตัวนะ
ใช่แล้วก็ทำให้โปเกมอนตำแหน่งสู้เขานะติดสับสนด้วย
10 ตัว โอเคตอนสับสนนี่คือต้องเวลาที่ตีต้องทอยหัวก้อยเนาะ
ใช่ นี่หมัดเมาหมัดหมุนต่อยเลยผ่านแล้วฮะ
โอ้ เข้าเดือนครับจั่ว โอเค ผมใช้ความสามารถของไลโคนะครับฝีเท้าเร็วนะครับจั่ว1ใบ สถานการณ์ผมไม่ค่อยจะดีนะครับท่านผู้ชม ผมใช้นี่ครับ Hyper Ball ครับทิ้ง2ใบนะ
อ๋อแสบตา
ทิ้งใบนี้กับใบนี้นะครับ
โอ้โหนี่ถ้าสนามเขาเป็นสีทองด้วยนะผมคงแบบว่ายอมแพ้ไปเลย
ผมงบหมดละ <laughs> เอาโปเกมอน1ใบนะอ่ะนี่ครับ โมโคโค่ครับ
อืม
โอเคผมวิวัฒนาการเมลีเป็นโมโคโคเลยนะครับ จากนั้นผมนี่ครับไม่ใช่อยากใช้นะเนี่ยนันจาโมครับเอาการ์ดทั้งหมดบนมือนะครับกับข้อ
อ๋อ
deck ใต้กองนะครับแล้วก็ จั่วคนละ
คนละ6นะไพ่ยังเต็มกันอยู่
ตามไพ่ใช่ อ่ะผมติดพลังงาน สายฟ้าให้กับ ทันเดอร์นะครับ
โอเคไหนๆก็ติดแล้วผมถามเลยเขาทำอะไรได้ฮะ
ตัวนี้ครับมีท่าต่อสู้ก็คือฟ้าแลบต่อเนื่องนะครับ120 damage แล้วถ้าเกิดว่าโปเกมอนอีกฝั่งมีตัวนับ damage วางอยู่ด้านหลังเนาะที่ bench จะทำ damage 90 ที่โปเกมอนตัวนั้น1ตัว
อ๋อเลือกตัวหนึ่งนะ
ใช่ต้องมีเม็ด damage อยู่ด้วยนะ
อ๋อคล้ายๆบีควีนเลยนะ
ใช่คล้ายๆกันครับไลดอนนะครับใช้ความสามารถ Tandem Unit ครับเรียกโปเกมอนพื้นฐานสายฟ้า1ใบนะครับมาวางไว้ที่ bench
สองใบหรือเปล่าฮะ
2ใบ <laughs> เมาละผมเอาไลโคอีกตัวนะครับไลโควี
อ๋อตัวเดียวนะ
ตัวเดียวพอครับ
อ๋อเพราะเขาจะเอาตัวเดียวเขาเลยบอกหนึ่งใบนะ
ใช่
ครับ
<laughs> ไม่ซิ่งเลยอ่ะเอาผ่านเทิร์นนะ
โอเคฮะเข้าเดิมผมนะดอ อ่ะผมใช้นี่เลยฮะความสดใสของนาธานีนะจั่วการ์ดสองใบ แล้วก็สามารถเลือกพลังงานพืชนะจากมือสองใบติดบน bench ได้ที่หนึ่ง
โอเค
ผมเลือกติดให้มิสึฮันนี่ฮะ สองลูกเลย
อืม
จากนั้นผมวิวัฒนาการตัวที่ติดพลังงานนะเป็น B Queen เลยฮะ
โอเคครับ
กันเขาโดนน็อก แล้วก็ผมคงทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจาก พันชีสไปเลยฮะหมัดหมุนไม่ใช่หมัดหมุนโซเซ
โอเคเจ็บ20 20โอ้โห
เจ็บตัวละ10นะแล้วตัวหน้าก็สับสนซ้ำเลย
โอเคผมไม่รู้ผมสับสนในชีวิตมากเลยมือผมตอนนี้เข้า
ครับผม
turn ผมจั่ว โอเคผมใช้ความสามารถของไลโคนะครับฝีเท้าเร็วนะครับจั่วหนึ่ง ผมติดพลังงานนะครับแล้วก็ถอดหนีนะครับผมเอา ไลโคตัวนี้ขึ้นมาแทนครับ <laughs> เราก็ใช้ความสามารถของโมโคโคนะครับ Electric Dynamo ครับเอาพลังงานสายฟ้าหนึ่งลูกนะครับติดที่กับโปเกมอนบน bench นะผมติดที่ทันเดอร์ แล้วก็ไลโคบีครับใช้ความสามารถครับฝีเท้าเร็วอีกรอบนะครับจั่วอีกหนึ่ง
อ๋อ
ครับผมไม่มีทางเลือกนะครับผม โอ้โหที่ไม่พอ <laughs> ผมลงนี่ครับเมลีสอีกตัวนะ แล้วก็ใช้นี่เลยครับนันจามุครับ
โอ้
เลมือเรื่อยๆครับ
ยอดเยี่ยมฮะ
เอาไปไว้ใต้กองนะฮะแล้วก็จั่ว
คนละ 6นะ
ตามไพรครับ
เรายัง6กันอยู่
2 3 4 5 6
5 6โอเค
อ่ะผมใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับเอาทันเดอร์ขึ้นไป
อ๋อแสบตา
<laughs>
<laughs> สีทอง
เอาทันเดอร์ขึ้นไปครับ
ได้ข่าวว่า MT Talk ครั้งก่อนขิงว่ามี Counter Catcher สีทองด้วยสินะ
ใช่
ผมรอดูเลย
<laughs> โอเคผมก็โจมตีเลยนะครับฟ้าแลบต่อเนื่องนะครับ120 damage ตัวหน้านะครับแล้วก็ทำ damage 90นะครับแต่ไม่มีที่ bench เนาะเป็น damage ก็120ตัวหน้าเฉย
ใช่ ก็ดีไปนะว่าผมไม่มีตัวเก็บบนเบนซ์นะ
ผมได้หนึ่งไพ่ครับ
ผมน็อกฮะ ผมคงต้องเอา บีควีนไปจัดการเขาแล้วแหละ เป็นนกก็โดนผึ้งต่อยซะนะ <laughs> เอาบีควีนขึ้นนะ
<laughs> ครับ
จากนั้นก็เรื่องผมอะดอ ผมนี่เลยวิวัฒนาการเป็นเดียเดีย V Star นะ
อืม
ผมใช้ V Star ของเดียเดียเลยฮะ Star Perfume นะ ค้นหาเด็กหาพลังงานพืชพื้นฐานนะ หรือโปเกมอนพืชร่างไหนก็ได้นะ ขึ้นมือรวมกัน5ใบ
โอเคครับ
ใช่ ผมใบแรกนี่เลยฮะ นี่เชอริม จากนั้นก็พลังงาน พลังงาน พลังงานแล้วก็พลังงาน
อืม คือแบบถ้าเกิดพลังงานอะไรอย่างนี้คือติดเต็มบอร์ดอะ
<laughs> ใช่แล้วฮะ
โอ้โหเด็กเข้าบางกว่าผมอีกซิ่งมาก
นี่นะ ที่ผมเอา
โอเค
ก็อยู่แล้วผมเป็นหัวหน้ายิมพืชของเชียงรายไง นี่เนี่ยพูดได้เต็มปากด้วย <laughs> วิวัฒนาการนะ เป็นเชอริมนะ
<laughs> โอเคครับ
จากนั้นใช้ความสามารถฮะ ดอกไม้ผลิบานสะพรั่งนะ ติดพลังงานพืชพื้นฐาน ให้โปเกมอนไร้กฎของเรานะ ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้เนาะ
ใช่ กี่ใบกี่ครั้งก็ได้นะ ผมติดให้มิซึฮันนี่ มิซึฮันนี่ แล้วก็มิซึฮันนี่ แล้วก็มิซึฮันนี่
โอ้ผมนี่แบบ <laughs> ขึ้นเลย
จากนั้นผมติดพลังงาน1ใบให้ B Queen ฮะ
โอเคครับ
ผมใช้ นี่ Hyper Ball นะทิ้งหนองน้ำปากกว้างนะเพราะมันไม่จำเป็นละ กับนี่ฮะ
<laughs> โอเค
ฮิซุยเดเดียจับโปเกมอน1ใบนะ ผมเลือกเป็นนี่ฮะ เรเดียนฟูดินนะ
อืม
จากนั้นผมก็ขยับ bench หน่อย รถ bench มันแน่น ผมลงเรเดียนฟูดินเลยแล้วก็นี่เลยฮะใช้ความสามารถของเขาเลยเพนสปูนนะ
ครับ
ย้าย damage ได้ตามชอบนะ2เม็ดจาก1ตัวไป1ตัวผมย้าย จาก Thunder นะไป
อื
นี่เมลีฟเลยฮะ
ม โอ้โห
<laughs> ซีดเลยมันซีดเลย
อ้าว
<laughs> จากนั้นผมให้ B Queen โจมตีเลยฮะ Phantom Queen นะ200 damage
200ครับ
ใส่ตัวข้างหน้านะและตัวข้างหลังทุกตัวที่เขามี damage อยู่นะจะโดนวาง3ตัวนับ damage
โอเคอันนี้โดนสามเป็นสี่เนาะ
ใช่
อันนี้โดนสามเป็นห้านะ เป็นห้า อันนี้โดนสามเป็นห้าโอ้โห อันนี้โดนสามมาเป็นห้าไม่นะเลือดแดงแล้วที่ดิงที่ดิงอันนี้โดนสามเป็นห้าเนาะ
ใช่
โอ้โห
นี่ให้ความรู้สึกเหมือนผมเล่น EOF VMAX เมื่อก่อนเลยนะ
อ่าเนาะครับ
<laughs> โอเคผมได้2ไพ่นะ
โอเค เอาใครขึ้นดีอะเอาไรโคตัวนี้ขึ้นไปครับ เขาเรียกหลวครับจั่ว โหถือว่าอันตรายมากเลยนะบีควีนเนี่ย
ใช่เพราะเขาตีทีเขากวาดตัวเล็กๆได้เยอะนะ
อืม
มานาฟี่กันไม่ได้ด้วย
ใช่ ทางนั้นผมอย่างเงี้ยครับ Hyper Ball ครับทิ้งการ์ดสอง
อ๋อแสบตา
<laughs> ทิ้งการ์ดสองไป <laughs> ทิ้งหนึ่งทิ้งสองอะหาโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือนะ อ่ะเอานี้ขึ้นมือนะครับโมโคโค โอเคผมแปลงร่างเมลิฟตัวนี้เป็นโมโคโคนะครับ จากนั้นนะครับใช้ความสามารถของวิไรดอนนะครับเทนเดมยูนิตนะครับหาโปเกมอนสายฟ้าสองใบนะแต่อันนี้ผมมีหนึ่งช่องนะผมหาหนึ่งใบ การที่ผมหาก็คือ
โรคหัวใจกำเริบหรือใครจะเลี้ยว
ไลชู <laughs> ผู้สอนหายใจเลย อ่ะ
เชิญเลย
ผมติดพลังงานสายฟ้าให้กับไลโคก่อน
โอเค
จากนั้นนะครับ ใช้โมโคโค่สองใบนะครับ Electric Dynamo นะครับจะบอก Electric Dynamo นะครับติดพลังงานสายฟ้าสองใบให้กับโปเกมอนเบนเนาะติดสองใบ
ตอนนี้ก็3ลูกเนาะ6 3 18อยู่
ใช่
เขาต้องพึ่งปืนไฟฟ้านะ
ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ผมติดนี่นะครับหินปิดผนึกพงไพรให้กับไลโคบีนะครับ
โอ้
จากนั้นนะครับใช้นะครับ V Star นะครับหินปิดผนึกพงไพรนะครับดาวแปรธาตุนะครับค้นหาการ์ดหนึ่งใบที่ชอบนะครับขึ้นมือ แน่นอนครับผมไม่โชว์ก็ได้แต่ผมจะใช้แล้ว
อ่ะใช้ฮะนี่เลย
<laughs> ขอบคุณ อ่ะใช้นะครับ Electric Generator นะครับ เปิดไปบนสุดของเรา5ใบนะครับ ถ้ามีพลังงานสายฟ้า สามารถเอามาติดให้โปเกมอนสายฟ้าบน bench ได้2ใบ อ่ะ1 2 3 4 5แง่ <laughs> อะไรเนี่ย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ผมว่าคุณแย่แล้วแหละ
ผมใช้ support นันจาโมครับ
<laughs>
<laughs> การมือทั้งหมดกลับไปใต้กองแล้วจั่วอีกนะ
คุณจั่ว
ไพ
เท่าไหร่จั่วห้าหรือเปล่า
ผมจั่ว6 เอ้ยจั่ว5จั่ว5เนาะอันนี้ก็ไม่โอเคจั่ว 5
ใช่ผมจั่วสี่นะ
โอเค
โอเค
ผมถอดนี่ครับ <laughs>
<laughs> เขาจะปล่อยแล้วแต่ยังก่อน
เอาวันนี้ขึ้นไปแทนครับแล้วก็ผ่าน turn เลย
<laughs> โอเคเข้าเรื่องผมนะดอ ใช้ความสามารถของเชอรินนะดอกไม้บานสะพรั่งนะติดพลังงานพืชให้โปเกมอนไร้กฎยังไงก็ได้นะกี่ใบก็ได้
ครับ
ติดให้มิซึฮานี่ติดให้มิซึฮานี่
อือหือ
ไงรวงผึ้งผม ได้น้ำผึ้งเต็มไปหมดแล้ว
ผมรู้สึกไม่สบายครับคุณสตาร์
หลังจากนั้นผมวิวัฒนาการตัวหนึ่งนะเป็นบีควีนเลย
ครับ
จากนั้นผมใช้นี้งานวิจัยฮะรอบนี้มีร่างทดลองเดียวนะดูจำดู
โอเค
จั่วการ์ด7ใบ จากนั้นผมวิวัฒนาการมิซึฮานี่อีกใบนะเป็นบีควีนเลยฮะ
ครับ โอเคครับ
โอเคโตทุกตัวแล้วจากนั้นผมติดพลังงานพืชพื้นฐานให้มิซุยเดเดียนะ
อืม
เผื่อเขาโจมตีได้ จากนั้นใช้ความสามารถของเรเดียนฟูดินนะเพนสปูนนะผมย้าย2ตัวนับตรงนี้นะฮะไปให้
ครับ
โมโคโคตัวหนึ่งแล้วกัน
อันนี้ก็จะเหลือ3เนาะ
ใช่ บีควีนครับโจมตีเลยแฟนทอมควีนนะ200 damage
โอ้โห200อันนี้น็อกตัวหนึ่งละ
ใช่ แล้วตัวข้างหลังทุกตัวที่มี damage นะก็จะโดนตัวละ30
อันนี้30นะ
ใช่
อันนี้โดนไป30ก็จะเป็น5 6 7 8 9 10ก็อันตัวนี้น็อกตัวหนึ่ง
100นะเนาะ
เจ็บปวดเหลือเกิน1 2โอ้ย3อันนี้โดนอีก30เป็นเท่าไหร่นะ
เป็น
70
70
โอเค โอ้โห
โอเคน็อก2ไพ่กัน1ไพ่เนาะก็เป็น3ไพ่นะ
ครับ อือหือ อันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะผมไม่ได้อ่อนให้เลยนะ
จริงๆนะถ้าเขาผมว่าบีควีนถ้าเขาตั้งได้เขาค่อนข้างเก่งเลยนะ
<laughs> ใช่
เสียอย่างเดียวคือแพ้ธาตุมืดที่ลิซาดอนตอนนี้กำลังซ่าอยู่นะแค่นั้นเลยฮะ
ใช่ครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นคนมาเล่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อ่ะผมเอาไลชูขึ้นไปนะครับโอเคเข้า turn ครับจั่วไม่โอเค ผมใช้นี่นะครับรองเท้าเดินป่าครับเปิดไปบนสุดนะถ้าต้องการขึ้นมือถ้าไม่ต้องการทิ้งแล้วจั่วหนึ่งใบ โอเคผมต้องการ จากนั้นใช้ความสามารถของโมโคโคนะครับ Electric Dynamo นะครับ เอาการ์ดพลังงานสายฟ้า1ลูกจากในหลุมนะครับติดที่โปเกมอน1ใบ ผลเบนซ์ ผมติดที่มิไรดอนนะครับ จากนั้นผมใช้นี่นะครับปืนไฟฟ้านะครับ
อ๋อรอบนี้ต้องได้แล้วแหละถ้าไม่ได้ก็
มาเปิด top 5 ใบ 1 2 3 4 5โอ้ผมได้2ใบ
<laughs> โอเคฮะ
โอเคครับตัดให้หน่อยผมติดให้กับมิไรดอน2ใบนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ support นะผมขอใช้ครับเปปเปอร์ครับ
โอ้ผมนึกว่าจะโดนนันจะโมย <laughs> เมื่อกี้ใจหายวาบเลยนะ
เลือกการ์ด item กับ item ติดโปเกมอนนะครับอย่างละใบขึ้นมือนะครับ ผมเลือก item 1ใบก็นี่เลย item ติดผมหายไปไหนอะ
อยู่ตรงนี้ไงฮะ
ผมใส่เยอะมากเลยนะ item ติดโปเกมอนอันนี้ก็ได้ครับ Electric Generator นะ ผมไม่มีทางเลือกครับ ใช้นี่แหละครับ Dynamic Spark นะครับ60 damage ตามกราฟพลังงานสายฟ้าบนกระดานที่เราทิ้งเนาะผมทิ้งไป1 2 3 4 5 5 ลูกครับ6 5 30 300 damage ครับ
โอเค จะว่าไปท่าแนวนี้นี่เหมือนปอเจียนเลยเนาะ
ใช่คล้ายๆกันครับแต่ว่าเป้าเจี้ยนน่ะมันจะติดพลังงานง่ายกว่าเยอะ
ต้องบอกว่าเป้าเจียนอะเหมือนตัวนี้มากกว่าฮะเพราะเขามาทีหลัง
ใช่ผมได้2ไพ่แล้ว
น็อกฮะ
ครับ
ผมเอาไม่ต้องคิดมากนะฮะบีควีนขึ้นเลยฮะ
โอเค
ก็เข้า turn นะ draw แล้วก็โจมตีเลยฮะ Phantom Queen นะ200 damage นะ
ครับ
แล้วก็ตัวข้างหลังโดนตัวละ30นะ
เออ
<laughs> จะเป็น3ไพ่นะ
ใช่
overtake ไพ่เลย
โอ้โหคือแบบ มา
บอร์ดมันถ้าบอร์ดมันมานี่มันมาไวมากเลยนะ
ไวไปไวมากเลยอะผมว่าสายฟ้าผมซิ่งนะเจอแบบรังผึ้งนะฮะโอ้โห
ใช่
คือที่ผมหาเนี่ยคือผมหาไปนี้ฮะ นี่เครื่องรางแห่งความกล้า <laughs> ติดไพ่หมดเลย
ใช่แต่ถ้าเมื่อกี้ได้ก็ยังไม่พ้นนะเพราะว่าโมโคโคจะโดนเนาะ
แล้วก็ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้เธอแรกๆอะผมก็จะไม่เสียไลโค
ใช่ก็จะยืดเกมได้อีกหน่อยหนึ่งนะ
อ่า ใช่ผมติดไพ่หมดเลยแล้วก็
ส่วนทางนี้ก็ พูดก่อนเลย
ผม list นี้นะฮะผมลืมใส่มานาฟี่ครับ <laughs> ผมลืมเอาออกเลย ผมใส่ไปอันนี้แทนนะปิญญานะ
ใช่
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแมตช์นี้เลย แต่ ต่อให้มีมานาฟี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหยุดลังเขาได้ไหม
ใช่เพราะว่าถ้ามีมานาฟี่ก็จะกันได้แค่อันนี้เนาะ
กันได้แค่เฮาชีตนิดหน่อยครับเพราะว่าของ
ใช่
B Queen เนี่ยเขาตี200แล้วก็โปเกมอนผมอะส่วนใหญ่อะ HP 200
เลือก HP 200อยู่แล้ว
ใช่ทั้งไลโคไลชูอย่างเงี้ย200หมดเลย
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบเห็นลูจาบูด้วย
ใช่มีนะผมน่าจะอยู่ในเด็คหรือเปล่านะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาวางลูจาบูเขาก็ลิงเป้าไปที่โมโคโคอยู่ละ
ใช่
แล้วโมโคโคผมก็จะเจอวาง damage แล้วก็เอือนะครับน็อกไป
ก็ combo ไม่ยากนะอันดับแรกแค่ตั้งเชอริมได้เนาะเราจะติดจี้ให้มิสึฮันนี่ได้ฟรีเลย
อืม
ใช่แล้วพอติดปุ๊บเราค่อยๆแปลงเป็น B Queen นะส่วนการกระจาย damage ก็เนี่ยผมใช้เนี่ย3ใบนี้
อ๋อ
เพาชีส
มีสนามหนองน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่หนองน้ำปากกว้างเนาะเผื่อเริ่มก่อนแล้วเปิดเขาจะลงแล้วเขาจะเจ็บเลย
อืม
แล้วก็มีลูจาบูกับเพาชีสนะคอยช่วย
ก็คือของเด็กเราอ่ะส่วนใหญ่เจ็บไปก็เท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วก็มีตัวนี้ฮะที่คอยช่วยเร่งนะพิซุยเรเดีย
เคเดียสมเป็นหัวหน้ายิมพืชนะครับขอบคุณมากครับคุณนีเจน คือแบบโอ้ยสุดยอดมาก ยังไงก็สามารถเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราได้นะครับ
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆนะทั้งวันพีซโปเกมอนแล้วก็พวกข่าวสารใน MT Talk เนาะ
ครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ